นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กในสังคมไทย และที่ร้ายแรงที่สุด คือการที่เด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งองค์การสหประชาชาติหรือ UN ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ โดยได้กำหนดอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กขึ้น โดยมี 196 ประเทศ และได้ต่อยอดไปสู่การขับเคลื่อนงานของประเทศต่างๆ หนึ่งในนั้นคือมูลนิธิ WorldChildhoodFoundation ในพระราชินูปถัมภ์สมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน และเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 สองราชินีสวีเดนไทย ได้เสด็จร่วมประชุม Child Protection Summit Bangkok 2024 โดยมูลนิธิ WorldChildhoodFoundation ร่วมกับมูลนิธิพิทักษ์และคุ้มครองเด็กของไทย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงเอาพระราชฤทัยใส่กับเด็กเยาวชน และผู้ด้อยโอกาสในสังคมให้มีโอกาสเท่าเทียมกัน
Every child has the right to life.
สมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน ทรงมีความรู้สึกประทับใจ และขอบพระทัย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่เข้าร่วมการประชุม และยังมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วย ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในสังคม ต่อปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศ การค้ามนุษย์ และการแสวงหาประโยชน์จากเด็กและเยาวชน พร้อมทั้งสร้างการมีส่วนร่วมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาดังกล่าวด้วย นั่นทำให้เห็นว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมาชิกที่เข้าร่วมประชุม พร้อมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถทำได้ในการช่วยเด็กๆในประเทศไทยต่อไป